วันนี้ ของเล่นใหม่ อ้าวดับ ของเล่นใหม่ของเล่นใหม่ มา เราจะเล่นกับ YouTube นี่ กำลังสร้างบอร์ด YouTube แล้ว
เอาอีกคนละ เกิดอะไรขึ้น
ยามเหงาเอาไว้เล่นสนุกสนุก
จำไม่ได้เลย
จากร้านปันโซ
กี่คนแล้ว
ลูกชาย วันนี้ป่วย
ย่อกี่คนแล้ว
ไม่มีหรอกใครจะยอม
ลองดูร้านปันโซมีอะไรมั่ง
พูดจริงนะ
ตืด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 
อ๋อทำไมมันเผ็ดเผ็ดนี้เลย
ปันโซมีอะไรมั่ง
ขึ้นสูงเสร็จเหรอ
นี่คือหลังบ้าน เลอะเทอะหน่อย โจรไม่ต้องมานะครับนี่ ชั้นสองมีกล้องวงจรปิด อย่ามานะ ยังเลอะเทอะอยู่ ร้านปันโซ เล่นกับกล้องตัวใหม่ก่อน ตืดตืดตืด
สีส้มนี่หอมไหม ก็หอมนะแม่
นี่ น้องแพร
หอมนะ น้องแพรใช้ยัง
ยกเว้นสีเขียวน้องแพ้มันไม่ค่อยหอม
เหม็นเลยไม่ใช่ว่าหอมหรอกสีเขียวนี่แม่ใช้แล้ว
นี่ ที่เก็บสินค้า
ถึงฝืน
ที่ลง
มีแต่คนบอกว่า
ถ่ายภาพถ่ายภาพ
อะไร
เออ
จะเล่นกับเขามั่ง ยามเหงา
หายเครียดเหรอ
ใครเครียดใครเครียด
อะไรอ่ะ
นู่นน้องแพร
ฝนตกตก
สงสัย
ฝนตกตก หาอะไรเล่นให้สนุก
เงียบจังไม่เปิดเพลงเลย
เออเนอะ
สร้างบรรยากาศหน่อย
เดี๋ยว ค่อยเปิด
ค่อยเปิด
ดูสาวสวยก่อน
หน้าเก่
ดูสาวสวย
น้องแพร
า
น้อง
สาวสวย
สงสัย
แพร หันหน้ามาหน่อย
ไม่หัน
ผมว่าผมมีน้องคนช่วยงานที่สวยที่สุดแล้ว
โอ้ เวอร์
เดินเข้ามาทีแรกก็ว่าสวยแล้ว
ใครวะพี่จุน หนุกหนาน นี่หน้าร้านบรรยากาศหน้าร้าน นี่มีตู้ไปรษณีย์ ศาลเจ้ามาเล มีดตัดยาง ไฟล์วีโอแรก ลองดู ว่าจะสนุกสนานแค่ไหน ขนมสีสุดา
ฆ่าตัวเองเผาก่อน เท่าไหร่
คนเผากับคนไม่เผาคนไม่เผาไปก่อนนั่น
เราก็ไม่สูดเอาเราก็ปิดไว้ตอนเพื่อนเผา
ไม่เป็นไรเราก็ได้เผาใกล้ๆ
จะได้นอนอีกกี่วันล่ะ
4 วัน
วันนี้วันฝนตก ตกมา2 วันแล้ว
4 วัน
ก็พอกับแรงแล้วเนาะ
พอฝนแรงจริงๆก็ปิดหน้ายางเลยนะ
ยางก็หมด
ทำท่าแดงแล้วเบิดข้างบน
<laughs> สีทาหน้ายาง
มีอะไรบ้าง
เอาเอสโต้แถว
ไม่ออกแล้ว
เอ็กโต้แถวหนึ่ง
อยู่ตรงไหน
อะไร
เราเอ็กโต้แถว
สีทาหน้ายาง
อยู่ข้างนอก
ตอนนี้พ่อค้าไม่ว่าง
สีทายายา พ่อค้าไม่ว่างพ่อค้ากำลังเพลิน
ไปเล่นต่อไปเรื่อยๆไม่ต้องสนใจหรอกเดี๋ยวอยู่ตรงไหนหยิบเอง
พ่อค้าจะลงวิวแรก
ไม่ต้องจ่ายเงินด้วย
พ่อค้าจะลงวิวแรกแล้ว
ถุงเท่าไหร่นะสีทาหน้ายาง
28 บาทไหม ยาแดงนะ
ใครที่แก่ก็ที่ชอบ